ขอบคุณครับ กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ กับผมนายปานเทพ กล้าณรงค์ราญสมาชิกวุฒิสภา ผมขออภิปรายร่างพระราชบัญญัติ งบประมาณปี 2566 ในส่วนของสำนักงานปปช.ผมขอขอบคุณท่านรัฐมนตรีนะครับท่านกรุณานั่งฟังอยู่ตลอด และขอขอบคุณท่านคณะกรรมการกรรมาธิการกับข้อสังเกตเกี่ยวกับสำนักงานปปช.นะครับซึ่งผมเห็นด้วยกับข้อสังเกตของคณะกรรมาธิการนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่จะให้สำนักงานปปช.เนี่ย ควรให้ความสำคัญกับการให้บริการประชาชน ผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อป้องกันการทุจริตของบุคลากรในการให้บริการของหน่วยงานนั้นๆเนื่องจากว่าการทุจริตภาครัฐเนี่ยมันเป็นสาเหตุสำคัญ ที่ส่งผลให้การประเมินคุณธรรมความโปร่งใส ในการดำเนินงานของหน่วยงานได้รับคะแนนที่ลดลง ครับท่านประธานครับ เนื่องจากก็คงเป็นที่ยอมรับกันโดยทั่วไปในทุกประเทศว่าการเปิดโอกาส ให้เจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยมีปฏิสัมพันธ์ กับผู้รับบริการโดยตรงนะครับ จะเป็นการเปิดโอกาสให้มีการเรียกรับผลประโยชน์โดยมิชอบนะครับ ด้วยเหตุนี้ ในพระราชบัญญัติการอำนวยความสะดวก ในการพิจารณาอนุญาตของทางราชการปี 2558 นะครับจึงได้เปิดโอกาสให้การขออนุญาตต่างๆเนี่ย สามารถยื่นคำขอผ่านทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์นะครับ แทนการมายื่นคำขอด้วยตนเองนะครับซึ่งเป็นการป้องกันการทุจริตได้เป็นอย่างดีนะครับ นอกจากนั้นแล้ว ในการพัฒนาระบบดิจิทัลนะครับของประเทศเนี่ย ควรที่จะนำ มาใช้ในการระบบการแจ้ง เบาะแสการทุจริตและประพฤติมิชอบด้วยนะครับซึ่งในปัจจุบันนี้ ระบบนี้เนี่ยนะครับก็ได้มีการแจ้งเบาะแสเนี่ย ผ่านทางเว็บไซต์ของสำนักงานปปช.และก็สำนักงานปปท.อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าการทำงาน ยังไม่กว้างขวางเท่าที่ควร เนื่องจากระบบรักษาความปลอดภัย ของผู้แจ้งเบาะแสเนี่ย อันนี้ยังมีข้อจำกัดอยู่นะครับทำให้ประชาชนไม่กล้า ที่จะแจ้งเบาะแสการทุจริต ผ่านเว็บไซต์ของหน่วยงานของรัฐเพราะฉะนั้นในส่วนนี้เนี่ยผมคิดว่ามีความจำเป็นที่จะต้องให้ความสำคัญและแก้ไขนะครับ เพราะถ้า ยื่นแจ้งทาง อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเนี่ยก็จะเป็นการสะดวกและง่ายมากนะครับ นอกจากนั้นแล้วผมมีความเห็นว่าครับ ในระยะต่อไปเนี่ย รัฐบาลควรสนับสนุนให้มีการพัฒนา ระบบการแจ้งเบาะแสการทุจริตประพฤติมิชอบเนี่ย ผ่านช่องทางในระบบที่เรียกว่าระบบมือถือเนี่ยนะครับ ซึ่งได้ มีการดำเนินการอย่างได้ผลมาดีมาแล้วนะครับในระบบที่เรียกว่า MACC Mobile เนี่ยของประเทศมาเลเซียครับเพราะฉะนั้นเราควรจะไปดูระบบนี้ของเขานะครับ ที่สามารถนำตัว เจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ย ที่ถูกกล่าวหานะครับเข้าระบบ ความยุติธรรมเนี่ยได้อย่างรวดเร็ว และมีความปลอดภัยกับผู้แจ้งเบาะแสด้วยนะครับเพราะนั้นเนี่ยสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่เราควรจะมีการพัฒนาต่อไปนะครับซึ่งก็เป็นความเห็นของคณะกรรมาธิการซึ่งผมเห็นด้วยนะครับ อีกประการหนึ่งครับ ข้อสังเกตของคณะกรรมาธิการที่มีข้อสังเกตว่า ซึ่งผมก็เห็นด้วยอีกนะครับ เนื่องจากการทุจริตเนี่ยมีแนวโน้มสูงมากขึ้น ทำให้ภาคธุรกิจเนี่ยอาจได้รับผลกระทบ จากการทุจริตของหน่วยงาน ที่มีอำนาจรัฐ หรือผู้ที่มีความเชื่อมโยงกับฐานอำนาจรัฐเนี่ย ซึ่งอาจจะส่งผล ต่อความน่าเชื่อถือ และความเชื่อมั่นในการลงทุนและการประกอบการนะครับของนักลงทุนไม่ว่าจะเป็นนักลงทุนไทยหรือต่างประเทศก็ตามนะครับ ดังนั้นจึงควรกำหนด แนวทางการป้องกันการแก้ไขปัญหาดังกล่าว อย่างชัดเจนและออก ผลมาอย่างเป็นรูปธรรมนั่นเป็นข้อสังเกตของท่านคณะกรรมาธิการซึ่งผมก็เห็นด้วยนะครับว่าสิ่งนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากครับท่านประธานครับ อย่างไรก็ตามสำหรับข้อสังเกตนี้เนี่ยนะครับ ผมเห็นว่า ในแผนการปฏิรูปประเทศครับ ด้านการป้องกันและการปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบเนี่ยที่เรียกว่าฉบับปรับปรุงที่เราดูกันอยู่นี่เลยครับ ได้กำหนดไว้แล้ว ในกิจการบิ๊กล็อกที่ 4 ซึ่ง ด้วยการกำหนดมาตรการที่สำคัญคือให้หน่วยงานของรัฐครับประกาศเป็นนโยบายเลย ที่จะไม่รับของขวัญของกำนัล จากการปฏิบัติหน้าที่หรือที่พวกเราคุ้นชินว่า ระบบ No Gift Policy เนี่ยนะครับ นอกจากนั้นจะต้องสร้างจิตสำนึกในการปฏิเสธ การรับของขวัญและของกำนัล ต่างๆนะครับ ให้กับเจ้าหน้าที่ของรัฐทุกคนนะครับ นอกจากนั้นแล้วจะต้องมีการทบทวนระเบียบการเรี่ยรายก็ดีของหน่วยงานของรัฐ ระเบียบการรับบริจาคต่างๆทั้งหมดนะครับ ที่ยุ่งๆกันอยู่เนี่ยของหน่วยงานของรัฐนะครับ เพื่อลดการรับสิ่งตอบแทน จากบริษัทที่เป็นคู่สัญญาของรัฐนะครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ยถ้าสมมุติว่า ก็ของรัฐบาลนะครับดำเนินการ ตามแนวการปฏิรูปนี้ อย่างจริงจังนะครับประกาศเป็นนโยบายเลย No Kids Policy เนี่ยนะครับผมเชื่อว่า ปัญหาการทุจริต จากการใช้อำนาจของรัฐ ที่ท่านคณะกรรมาธิการได้ตั้งเป็นข้อสังเกตไว้เนี่ยนะครับ จะสามารถแก้ไขให้เกิดผล อย่างเป็นรูปธรรมได้ในระดับหนึ่งทีเดียวนะครับ ในประการสุดท้ายนะครับผมขอขอบคุณ รัฐบาลนะครับผ่านท่านประธานไป ที่ ผ่านท่านรัฐมนตรีด้วยนะครับที่รัฐบาลได้จัดสรรงบประมาณ แผนงานบูรณาการต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบเนี่ยนะครับปีงบประมาณ 2566 เนี่ยนะครับ จัดให้ในวงเงินสูงถึง 497.95 ล้านบาทนะครับ และทางสภา ผู้แทนราษฎรเนี่ยได้กรุณาปรับลดไปเพียง 2 ล้านบาทเท่านั้นนะครับ จึงมีงบประมาณ ในการบริการโครงการ ต่อต้านในการบริหารนะครับโครงการต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบเนี่ยถึง 496 ล้านบาทนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนนี้ก็ทำให้เกิดความเชื่อมั่นนะครับว่า แผนงานความร่วมมือ กันระหว่างภาครัฐทุกภาคส่วนนะครับภาครัฐภาคประชาชน ภาคประชาสังคมเนี่ยในปี 2566 เนี่ยจะประสบผลสำเร็จนะครับตรงกับเป้าหมายที่เราทุกคน พวกเราทุกคนประสงค์แล้วก็วางไว้ครับขอบพระคุณมากครับท่านประธานครับ
ขอบคุณท่านปานเทพ กล้าณรงค์ราญมาก